สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเส้นเคย วันนี้บ่ได้ไปถ่ายทำรถนะครับผมวันนี้จะพามา ชม ไร่ฟักทอง ไอ้พัน สี่สองหกอะไรไม่รู้นี่แหละเออประมาณนี้แหละสี่สองหก บึงกาฬหรืออะไรนี่แหละ ครับไปชมกันครับ มาชมไร่ฟักทองกันเอ่ยว่าจะถ่ายทำให้ดูอีกประมาณสองอาทิตย์ ครบสองอาทิตย์แล้วเราก็จะมาถ่ายให้ดูครับ ดูบรรยากาศครับทุ่งไร่ทุ่งนาสวนฟักออกฟักทอง ของคุณพ่อคุณแม่ ทำบ้างไม่ทำบ้าง ไปกันแต่การนำรถไถ ดูลูกนี้ครับผม โอ้โห ลูกนี้ ประมาณ โลกว่าแล้วมั้งนี่ นี่ก็เน่า ลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ครับผม ลูกนี้ก็ประมาณสองโลสามโลละ สามโล ชมลูกนี้ต่อ ลูกนี้ก็ได้ประมาณสามโลพอจะมีลูกเล็กแซมนิดหน่อย แล้วก็หันกล้องมาฝั่งนี้เนาะลูกนั้นก็เขียวละ ดำละ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับผม พันธุ์นี้มันลูกใหญ่ไม่ค่อยดก ไม่ดกเหมือนไอ้ข้าว ข้าวอะไรข้าวตอกแตกเออ ปลูกข้าวตอกแตกตรงนี้ ช่วงหน้าหนาว ได้สิบกว่าตัน ตัวนี้จะได้กี่ตันไม่รู้เลยเนี่ย น่าจะได้ หลายตันอยู่ดอก รับประกันไว้แปดบาท ครับผม โลก ตะแก่ใหญ่รับประกันไว้แปดบาทครับ แล้วมีรถมารับ พาชมพาชมพาชม ชาวไร่ฟักทอง ครับผม นี่ สวยงาม พัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะพันสี่สองหก สี่สองหกเป็นบึงกาฬหรือเปล่า ครับชมครับ ไม่ค่อยดก แต่ก็ พอโอเคอยู่ครับ พอได้พอได้ พอได้ น่าหาไร่น่าจะ ไม่ขาด ไม่ได้ใส่ขี้ไก่นะเนี่ย ถ้าใส่ขี้ไก่นี่เขียวตึ๊บเลย ดูตรงนี้ โอ้สวยงาม ครับผม ได้จากสิบตันก็ยังดีครับผม ห้ามขาดสิบตัน น่าจะได้อยู่ มองมองดูแล้ว ของใครช่วยๆก็ ลงรูปลงอะไรให้ดูหน่อยนะครับผม สวยไม่สวยก็ติเตียนด้วยนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม